ดูวิวนี้ตรงหน้าตายไปเลยนะคะทุกคน สวยมาก ติดลบ 6.6 องศาแล้วตอนนี้ เป็นน้ำแข็งหมดเลยทุกคนดู 皆さんこんにちはสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราพาทุกคนมากางเต็นท์อยู่ที่แถว Hakuba ในจังหวัด Nagano นะคะ ที่นะคะ ชื่อลานกางเต็นท์ว่านากายามะโคเก่งแคมป์นะคะ ตอนนี้นะคะไม่ถึง 5 องศาเลยทุกคน นี่นางไปเช็คอินอยู่ ถ้าใครไม่อยากมากางเต็นท์นะคะ ก็มานั่งจิบกาแฟที่ร้านคาเฟ่ตรงนี้ได้ด้วยนะ แล้วก็เดินไปถ่ายรูปเล่นข้างบนตรงนู้นได้ สวยมากทุกคนเราดูในรูปมาตัดสินใจมาทันทีไปค่ะ เดี๋ยวจะนอนค้างกันที่นี่นะคะ เดินหาที่กางอยู่ ตรงไหนดี เขาไม่ได้กำหนดพื้นที่ให้เรานะคะ จะไปกางตรงไหนก็ได้ว่างั้น ชอบจังเงียบสงบดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะกางตรงนี้นะคะ
夜多分マイナスだね。凍るよ。
ตอนคืนเขาบอกว่าน่าจะติดลบนะคะ จะนอนได้ไหมเนี่ยคืนนี้ <laughs> เป็น private มากเลยค่ะทุกคน ไม่ค่อยมีคนมากาง นิ่มมากเลยค่ะทุกคน ตอกสมองง่ายด้วย ดีจังเลย จางๆ เสร็จแล้วค่ะเต็นท์เราเป็นแบบนี้ วันนี้ไม่ได้กาง tarp นะคะ โอ้โซ วันนี้มีฮีเตอร์ 1 2 แล้วเราก็จะดูวิวนี้ข้างหน้าค่ะจงวันนี้เมฆหมอกครึ้มไปหน่อย มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ แต่ก็สวยมาก ว่าบรรยากาศ autumn สุดๆเลยค่ะทุกคน ใบไม้เปลี่ยนสี
薪買いに行こうか。
เดี๋ยวเราจะไปซื้อฟืนนะคะออกกลับมาที่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะ นี่เป็นที่ล้างจาน แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปซื้อฟืนตรงร้านคาเฟ่ตรงนั้นนะคะ นี่อยู่ตรงทางเข้าเลย ชื่อร้านกาแฟว่า มิอาสะ โคฮี นี่ร้านเขาน่ารักมากเลยอะมีเจ้าโทโทโร่ด้วย <laughs> น่ารักจัง นี่ค่ะเขาจะขายฟืนมัดละ500 เยนนะคะ นำเงินใส่ในนี้ นี่เป็นแบบนี้
じゃあ2000円で4束。
ไปดูกัน หอมกาแฟจัง <laughs> ร้านกาแฟเขาน่ารักมากอะ ได้ฟืนแล้วเรียบร้อย ตรงนี้เป็นที่เช็คอินนะคะ ตรงนี้เขามีร้านขายเนื้อกวางด้วยนะ นี่เป็น ซาวน่านะคะวันละ 2,500 เยน มีที่อาบน้ำแบบนี้ เป็นเต็นท์ซาวน่านะคะ ว้าว สวยนี่เป็นสโต๊ปแบบฟินแลนด์แท้ๆเลยนะคะนี่ นี่ก็จะเป็นที่ล้างจานนะคะ เข้าไปดูกัน นี่ไว้ล้างจาน ไม่มีน้ำยาล้างจานให้นะคะ ต้องพกมาเอง ถัดไปก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ เขาบอกเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆด้วยนะ นี่ อยากกินใช้ ไฟติดอัตโนมัติ สวยจังเลย นี่กระจก โอ้ ว้าว นี่ยังใหม่อยู่เลยนะคะ มีที่ฉีดก้นด้วยพร้อม นี่เขากวางนะคะ ไว้ล็อกฝั่งนี้ จริงอะเหมือนได้อยู่กับธรรมชาติจริงๆเลยค่ะทุกคน มีน้ำดื่มให้ฟรีด้วยนะ
テントの中でも息が白い。中3.9度。
ตอนนี้ในเต็นท์เรานะคะ 3.9 องศา แล้วข้างนอกก็น่าจะหนาวกว่านี้อีกนะคะโอ้ยแต่บรรยากาศสวยมาก
寒いからストーブつける。
จุดสต็อปกัน
2台。今度反対。
ถุงเท้าที่แบบเป็นขนหนาๆโอ้
これやばいよね、
<laughs>
中で。まあでも、
หนาวมาก
ヒーターつけたから温まってくると思うよ。
แล้วเริ่มอุ่นขึ้นมานิดนึงแล้วนะ นี่
これも結構あったかいんだけど、中がフリースになってて、こういう、もし寒かったらダウン持ってきてるから。
มีดาวอีกชั้นหนึ่งนะคะ ถุงเท้า <laughs> น่าจะอุ่นอยู่วันนี้ พอติดฮีตเตอร์นะคะ 4.8 ขึ้นมาแล้ว เมื่อกี้ยัง 3.9 อยู่เลย <laughs> นี่เนี่ย
やっぱさ、あったかい空気上行くから、下にいるより、ここの高さの方があったかい。
นั่งอยู่บนเก้าอี้นี่อุ่นกว่าเอางั้น เดี๋ยวจะออกไปอาบน้ำข้างนอกกันนะคะขับรถไปประมาณ 15 นาที ฮะทากิวิไซเนี่ย เดี๋ยวจะรีบกลับมาก่อฟืนนะคะผิงไฟตรงนี้ให้อุ่นๆคนดูเป็นสีส้มหมดเลยค่ะ โอ้ สวยจังเลย ถึงแล้ว อยู่ในที่พักรถนะคะ ปุกะปุกะแลนด์เมียสะ ถึงแล้วที่อาบน้ำเรา
貸し切り風呂あるみたい。
มีเป็นออนเซ็น private ด้วยนะคะทุกคนที่นี่ แล้วก็มีร้านขายของข้างในด้วย
モンベルの会員なんで。
ออนเซ็น private ข้างในเป็นแบบนี้ โอ้ใช้หินจากนี่จังหวัดอาคิตะนะคะทามากาวะออนเซ็น
がんの治療に効果があるらしい。
สามารถรักษามะเร็งได้ด้วยนะ จ้าตัวเดเน่
สวัสดีครับ
สบายตัวมากเลยทุกคน กลับไปที่ลานกางเต็นท์กัน ไปทำอะไรอะไรกินกันวันนี้ เรากลับมาที่เต็นท์นี้แล้ว
今テント内の気温が1.6度。
1.6 องศานะคะทุกคน กลับมาเลย
今やっと着いたんだけど、めっちゃ火ちっちゃいんだけど、これ。これさ、パワーガスじゃないからだ。
อาจจะเป็นเพราะว่าอากาศมันหนาวจัดนะคะทุกคน ก๊าซเลยไม่ค่อยออกมา เดี๋ยวเราทำอาหารเย็นกินกัน เพราะว่าเพิ่งออกจากซาวน่ามา ต้องเติมพลังให้ตัวเองก่อน ไป อ๋อชีเอาวะเซเอ ไปสอยมาจากเซเว่นนะคะทุกคน แฮมพันชีส ว้าว น่ากินมาก いただきますชีสละลายในปาก กลิ่นแฮมหอมขึ้นจมูก อร่อยมาก อ๋อ最高の組み合わせเข้ากันมาก ทั้งร้านนี้มีแค่เราสองคนนะคะทุกคน เต็นท์ที่เขากางไว้ตรงข้างๆเราเนี่ย ไม่มีคนนะ น่าจะเป็นของที่ร้านเนี่ยแหละค่ะโหดีมากเลย เหมือนเหมาลานมากาง วัตถุดิบเมนูของเราวันนี้นะคะ ผักกาดขาว แครอท แล้วก็ผักเนื้อวัวนะคะ วันนี้เราจะทำซุกิยากิ นี่ จะเริ่มดาดเนื้อก่อนนะคะ แข็งปกเลย ขนาดแช่แข็งมาจากบ้านคนยังไม่ละลายเลย คิดดูนะคะว่ามันหนาวขนาดไหน ดูค่ะ
あ、やっとだ。
ไม่รู้ว่าวิธีนี้ถูกต้องไหมนะคะ แต่ว่าบ้านเราแบบนี้ค่ะ <laughs> อะไรก็ได้ง่ายๆ เนื้อเริ่มได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ใส่ซอสสกิยากิ ใส่ผักกาดขาว ชุ่มจิกุภาษาไทยไม่รู้อะไรเหมือนกัน แต่เขาจะใส่ในสกิยากินะคะ ทำให้มีกลิ่นหอม แล้วเราก็จะใส่ต้นหอมญี่ปุ่น แล้วก็แครอท แล้วก็เห็ดเข็มทองนะคะ โอ้โอ้โอ้รู้สึกว่าหม้อจะเล็กไป ปกติเขาจะต้องใช้หม้อใหญ่ๆนะคะ จุดประสงค์ของเราที่ชอบมากางเต็นท์ในฤดูหนาวนะกินอะไรอุ่นๆ ผิงไฟไปด้วย ได้บรรยากาศมากเลยค่ะทุกคน โอ้ my god 鍋が小さいかも。 <laughs> 具がたくさん。ขอเช็คข้าวหน่อยนะคะ โอ้ กำลังได้ที่เลยทุกคน ฟันขึ้น ฟันขึ้น <laughs> จื้อสั่งดูดอ่ะ 13 องศานะคะตอนนี้
外の滝も見えていいね。マジの貸し切りだから。俺らしかいない。
うん。はい。
ちょっと辛いね。
うん。
もういいや。ご飯食べたいし。
<laughs>
やっぱ高さが高い方があったかい。
うん。すき焼きเราเป็นไง ว้าว
お、本当だ。
いい感じだโอ้ยหอมมากเลยทุกคน นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะจิ้มไข่ดิบทานกัน
いただきます。
はい。
うん。
熱くなってきた。เริ่มร้อนแล้วทุกคน ไข่ญี่ปุ่นทานดิบได้นะคะ เพราะว่าเขาฆ่าเชื้อโรคหมดแล้วตามกรรมวิธีของเขานะいただきますทานข้าวก่อนนะคะสุกิยากิแบบญี่ปุ่นนะคะต้องเป็นแบบนี้กิมไข่
いつ食べてもうまいけどね。
あー、幸せ。อร่อยมาก
ごちそうさま。
ごちそうさまでした。
美味しかったな。
美味しかったです。
よし、じゃあステーキ食うか。
え？
はい、レインボーファイヤー、七色の焚き火。
ใส่ผงอันนี้ลงไปแล้วไฟจะเปลี่ยนสีทุกคน โอ้
おー、綺麗だね。
熱い。
うん。
燃えちゃう。あ、燃えちゃう。お、危ない。これじゃ危ない危ない。やばい。あー、火事になっちゃう。危ないね、これね。ちゃんと見ないとね、最後まで。おおお。危険です。大丈夫。
うん。なんでこうなったかわかんねえよ。
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะทุกคนおやすみなさい。おはようございます。อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา6:12นะคะ ในเต็นท์11 องศา โอ้เป็นน้ำแข็งหมดเลยทุกคนดูเป็นน้ำแข็งอะโอ้เป็นสีขาวหมดเลยแข็งปุ๊กอะน้ำมันเป็นไงบ้างเนี่ยอุ้ย <laughs> เป็นน้ำแข็งเลย เอานาฬิกามาวางไว้ข้างนอกนะคะ ติดลบ 1.9 องศา โอ้ สุดยอด ถึงว่าเป็นน้ำแข็งหมดเลยกระจกรถ ว้าวสวยมากเลยทุกคน ขาวไปหมดเลยเดี๋ยวเราเดินขึ้นมาดูวิวจากตรงนู้นกันนะคะ นี่คือต้นซากุระนะคะทุกคน มีอยู่ต้นเดียวในลาน บอกเป็นสถานที่ที่ถ่ายทำละคร NHK ของญี่ปุ่นด้วยนะ ว้าวตอนนี้กำลังสวยว้าวแสงสวยมาก มีป้ายเขียนไว้นะคะว่าตรงนี้เป็นที่ถ่ายทำละครโอฮิซามะ พอขึ้นมาถึงมุมนี้ ดูวิวนี้ตรงหน้าตายไปเลยนะคะทุกคน สวยมาก สวยมากค่ะทุกคนพระอาทิตย์กำลังส่องแสงมาพอดีเลยโมนิกิงรถค่ะนึกว่าจะไม่ได้เห็นแล้ววันนี้ ถ้าเป็นหน้าสปริงหรือว่าหน้าใบไม้ผลินะคะ ตรงนี้เขาจะปลูกดอกไม้สีเหลืองๆ แล้วก็จะมีซากุระบาน ถึงตอนนั้นก็อยากลองมาอีกสักครั้งนะคะ คงจะสวยน่าดู 7:05นะคะ ติดลบ 6.6 องศาแล้วตอนนี้
え、待って、これ何これ。
氷だよ。見せてあげる。この壮大な景色を。はい、左見てください。
あ、すごいね。
うわ。
うわ、2回目だろ。
何回見てもすごいっしょ、これ。นี่สะดวกมากเลยคนเป็นเขียงก็ได้เป็นจานก็ได้นะพับได้ของมอมเบล เมนูของเราวันนี้นะคะคือมัฟฟิน เดี๋ยวเราจะเอาเบคอนแล้วก็ไข่ใส่เข้าไปข้างในนะคะ นี่แบบนี้ ตัวกลางใส่ชีส
え、それで挟むの？
挟んで一旦焼く。おー。おー。ไทย
ちょっとでいい。
นี่เป็นแบบนี้นะคะ มัฟฟิน โอ้โออิโซะลองกินดูสิ
いただきます。
ไหม
うん。
กัดแล้วไข่แดงคงจะเยิ้มออกมานะ กลัวเหมือนกัน โอ้出てきた。
うん。
<laughs> これが美味しいんだよ。มีสลัดด้วย เมื่อกี้เจ้าของเขามาทักทายด้วยบอกเมื่อเช้าเนี่ยเป็นวันที่หนาวที่สุดในฤดูกาลนี้เลยนะว่างั้นสามารถเขาทำอะไรเองหมดเลยนะคะทุกคนดูจากการ DIY แล้วโอ้เหมือนแบบอยู่กับธรรมชาติโดยแท้เลยนะคะมีแค่ห้องน้ำแล้วก็ซาวน่าแล้วก็เป็นร้านขายของเล็กน้อยแค่นี้ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11:30 นแล้วนะคะปกติเนี่ยเขาจะต้องให้เช็คเอาท์แล้วคือ 11:30 นแต่เราขอต่อเวลาเปลี่ยนเป็น day camp นะคะอยู่ได้ถึง 4 โมงเย็นจ่ายเพิ่มคนละ 1,000 เยนเท่านั้นนะ เดี๋ยวจัดการทำอาหารกลางวันให้เด็กน้อยทานก่อนค่ะ หลังจากที่ไปวางบนสโต๊ป ว้าว น่ากินมากหอมมากเลย
うん。
どうですか？美味しい？
うん、うまい。また来ます。
お世話になりました。
お願いします。
お気をつけて。はい、ありがとうございます。กลับบ้านกันทุกคน ถือว่าเป็นลานที่มีวิวประทับใจมากๆเลยนะคะทุกคน เป็นวิวเทือกเขาแอลตอนเหนือของประเทศญี่ปุ่นที่สวยมากเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดใครไม่สามารถมากางเต็นท์ได้เนี่ยก็แวะมานั่งคาเฟ่ข้างๆก็ได้นะคะ แล้วก็เดินเข้าไปในลานขึ้นไปดูวิวที่เราถ่ายเมื่อเช้าได้นะคะทุกคน ยังไงก็รักษาความสะอาดไม่ทิ้งขยะแล้วก็ไม่เสียงดังรบกวนแขกที่มากางเต็นท์นะคะ ทางเข้าเนี่ยเขาจะมีกล่องรับบริจาคสีแดงๆไว้สำหรับอนุรักษ์บำรุงรักษาธรรมชาตินะคะ ถ้าใครสะดวกก็ขอความร่วมมือด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่อยากจะมาตามรอยไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บาย
サウナもあっていいね。
ว้าวทุกคน ศาลเจ้ายาสุคุนินะคะ